สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องโมเมเล่คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากแฟนๆทุกคนกันอีกเช่นเคยครับ อย่างที่เราทราบกันเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้ไทยก็ได้มีการเสนอการเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลก 2025 ที่กำลังจะถึงในปีหน้านี้ด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่ากำลังรอการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี แต่ล่าสุดก็ได้มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยเว็บไซต์นี้ก็ต้องขอบคุณข่าวสารจาก PPTV 36 ด้วยครับ ที่ได้มีการเปิดเผยว่าไทยได้ยืนยัน คณะรัฐมนตรีได้ยืนยันให้ไทยเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลก 2025 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้มีการบอกว่าการเป็นเจ้าภาพดังกล่าวมีความสอดคล้องกับคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2567 ที่ระบุว่ารัฐบาลจะเร่งส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการสานต่อ นี่แหละครับก็เป็นข่าวที่แน่นอนแล้วจริงๆ ที่คณะรัฐมนตรีของประเทศไทยของเราได้มีการเห็นชอบที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลก แล้วก็จะเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลก 2025 นี้นั่นเองครับ โดยล่าสุดได้มีการแถลงกันที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้นั่นเองก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับ ที่คนไทยของเรากำลังจะได้ร่วมกันต้อนรับดาวตบทั้ง 32 ประเทศที่จะเข้ามาแข่งขันชิงแชมป์โลกในประเทศไทยของเราก็น่าจะมีการใช้สนามต่างๆ แล้วก็จังหวัดต่างๆ แน่นอนเลยครับ เพราะว่าเป็นการแข่งขันที่มีทีมมาแข่งขันเยอะมากๆเลย เชื่อได้เลยครับว่าสาวๆแต่ละชาติก็น่าจะตื่นเต้นแล้วก็คงจะรอคอยที่จะได้มาประเทศไทยของเราอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้นั่นเองครับ โดยเมื่อไทยของเรารับเป็นเจ้าภาพแบบนี้ก็แน่นอนนะครับ อีกหนึ่งโควต้าเพื่อนอาเซียนของเราอย่างเวียดนามก็ได้ร่วมรายการนี้ที่ไทยของเราเช่นเดียวกันเลยครับ